คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อคำมีแดงลีท่า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ อยู่บ้านเลขที่สิบหก
ค่ะ
เออสิบแปด
อ๋อค่ะ
สิบแปดนะคะตำบลนาโพอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนค
ค่ะคุณแม่ชื่อเล่นอะไรคะแม่
ร ชื่อเล่นดอนนะคะ
โอ้แม่ดอนเนาะแม่ดอนคะเออแม่ดอนนี่เป็นเป็นเป็นอะไรคะ
แม่ดอน
ป่วยเป็นอะไรคะ
ป่วย
ค่ะ
ค่ะ เป็นเบาหวานตั้งแต่ปีสี่แปด
อื ม โอ้ ค่ะ
เป็นเบาหวานแล้วก็ไขมันเส้นเลือดตีบเส้นเลือดสมองตีบ
อืมอืม
แล้วก็เกาต์รูมาตอยด์ข้อเข่าเสื่อม
อืม โอ้โห
ข้อเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่ากระดูกผุกระดูกพรุนไหปลาร้าก็หัก
อ๋อคุณแม่อาการที่พูดมานี่เป็นมานานหรือยังคะแม่
ค่ะ ตั้งแต่ปีสี่แปดสี่เก้า
ค่ะ
ค่ะสี่เก้าห้าสิบนะคะ เริ่ม
โอ้โห
เริ่มหนัก เริ่มหนัก
หนักสุด
ค่ะ แล้วก็ปวดเข่าแล้วก็เดินไม่ได้
อืม ค่ะ ก็คือดูแลตัวเองมานี่เป็นเกือบสิบปีแล้วค่ะหรือสิบปีแล้วเนาะ
ค่ะ ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าสี่แปดมันต้องยี่สิบเอ็ดมันบอกคะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะก็ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วทีนี้คุณแม่อาการก็ทรงๆทรุดๆใช่ไหมคะ
ค่ะ เดินไม่อยากเดินบ่อยากได้นะคะ
เดินไม่ได
ค่ะมันอ่อนแรงแล้ว
้
ทั้งปวดทั้งอ่อนแรงนะคะ
อืม
เดินแล้วมันจะปวดข้อเข่ามัน
ค่ะ อืม
เสื่อมแล้ว หมอนรองกระดูกพรุนกับบ่มีแล้ว คุณหมอบอกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วทีนี้คุณคุณแม่นี่เอ่อรักษาตัวเองโดยวิธีไหนคะถึงได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็มาเห็นถั่งเช่านี่นะคะอันคุณหมอเพิ่นนี่แหละค่ะ
อ๋อ นี่นะคะเนาะ อืม
เพิ่นเอาไอ้
อืมถั่งเช่าอ๋อ
ถั่งเช่าให้กินนะคะ ที่แรก
อ๋อ
คุณหมอ คุณหมออย่างเมื่อกี้นี่
ค่ะค่ะ กินกินแล้วคุณหมอเพิ่นแนะนำว่าให้กินถั่งเช่านี่กินจักเม็ดคะครั้งแรกที่คุณแม่กิน
ค่ะ ค่ะให้กินถั่งเช่า ครั้งแรกนะตอนหลังอาหารตอนเช้าสอง
อืม
ตอนเที่ยงสอง
ค่ะ
ตอนเย็นสอง
อ๋อเป็นหกเม็ดนะคะนะเออ
เป็นหกเม็ดวันหนึ่งละค่ะ
แล้วแม่กินเลยรู้สึกว่าจักวันกี่วันคะที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะ
อ๋อ พ่อกินแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
กินแล้วมันจะปวดนะคะ
อ๋อ
ทีแรกนะมันตอบบอกให้แนวใดคะ
อ๋อใช่ค่ะมันอาจจะเขาเรียกตอบโรค
ค่ะมันจะปวดปวดปวดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ กับกาแฟนี่ก็กินนะคะ
อ๋อกินกาแฟไปด้วยกาแฟคอดี้เอ็มเซเว่นอ๋อกินคู่กันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ กินกาแฟไปด้วย ค่ะค่ะ คู่กันค่ะ
คุณแม่เลยรู้สึกว่ามันดีขึ้นแบบไหนคะอ่าอาการที่ว่ามันดีขึ้นเหรอคะเป็นยังไงคะ
บัดทีนี้รถ มันนอนก็หลับ
อืมนอนหลับ
แล้วก็ลุกขึ้นเนี่ยมันจะเบา
อ๋อ
ค่ะ มันจะเบาแข้งเบาขาปวดเข่ามันก็บ่ปวดได้บัด
ค่ะ
ที่แรกมันจะปวดปวดปวดสองสามวันนะก็กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆจนหมดกล่องบัดนี้
ค่ะ อ๋อหมดหนึ่งกล่องเนาะค่ะเนาะอาการมันดีขึ้นเรื่อย
ค่ะ ค่ะ หมดหนึ่งกล่องแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆบาดนี้
ๆอืมค่ะ
น้ำตาลบาดนี้
โอ
ไปเจาะน้ำตาลนะคะ
้
หมอนัดไปเจาะน้ำตาล แต่ก่อนน้ำตาลสองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
สองร้อย
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ไปเจาะน้ำตาล น้ำตาลร้อยยี่สิบสาม
อ๋อ ลดลง
ความดันก็ร้อยยี่สิบสาม
อ๋อ ปกติเกือบปกติแล้ว
ค่ะ เกือบปกติเหลือแต่ไตระยะสอง
อืม ค่ะแค่กินคอดี้กล่องเดียว
ค่ะ
โอ้โห
กล่องเดียว
ค่ะ กาแฟล่ะคะ
ค่ะ
กินหมด
กาแฟนี้
กี่ซองแล้วคะ กี่ห่อแล้วประมาณ
โยเกือบบดห่อเกือบบด
อื มค่ะ
ห่อนี้นะคะ
คุณแม่เลยรู้สึกว่าดีขึ้นมากใช่ไหมคะโอ
ดีขึ้นมากค่ะเบาค่ะ
้ ตั้งแต่กิน
ค่ะ
ชาถั่งเช่า แล้วก็กินถั่งเช่า
ค่ะ
แล้วก็กิน
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็โบเมื่อยแต่ก่อนนี่สิเมื่อยสิเมื่อย
อืม
แล้วก็มันสิอ่อนเพลียนะคะมีแต่รับกับรับนอนกลางเว้นนี่ต้องรับ
ค่ะ ต้องนอน
คันบ่นอนบ่ได้
แต่พอกิน
ค่ะ
แต่พอกินถั่งเช่ากินกาแฟแล้วแม่เลย รู้สึกว่าอาการแม่
เบาขึ้นดีขึ้น
อืม ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็คุณแม่ฝากอะไรไว้ไหมคะว่าสุขภาพดีขึ้นค่ะ
ฝากว่า อืมกินแล้วเนาะดีขึ้นแล้วก็อยาก อยากได้ไอ้อยากได้ค่าตอบแทนแล้วไปขาย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้
ไปขายแล้วอยากได้ อยากได้เงินนะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงต้องคุยกับผู้รู้กันอีกต่อไปเนาะ คุณแม่ถือว่าสุขภาพดีขึ้นจาก
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
สมุนไพรของเราก็คือจากถั่งเช่ากาแฟเนาะค่ะเนาะ
ทางเช่ากาแฟนะคะ
โอเคค่ะ
ดีขึ้นเลยนะคะไปได้เลย
ค่ะโอ้ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ